ปลาซิวอ้าวคืออะไร ปลาซิวจ้ะ
อืม
กินแบบนี้แม่ตีตาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คือกินเอียงน้องหมดนี้
กินข้าวบ่อิ่ม
เราไปอิ่มกินมกต่อ
กินหมกต่อ <laughs> พี่น้องคะมันบ่แม่นหมกต่อหรือจ้ะหมกอีหยัง
หมก
หมกอีหยังครับ
อันนี้หมกปลาซิวอันนี้หมกกบ
หมกกบ อบอบ <laughs> หมกอันนี้หมกปลาซิวนะคะอันนี้หมกกบเนาะ
ห่อหมกหวกเอาไปฝากป้าป้าบอก
มาจ้ะพี่น้องจ้ะ
มาครับพี่น้องครับมา
กินน้ำ
ได้ขั้นตอนในรอดสุดสิได้กิน
ยูสิได้กิน
อ่านี่
มันต้องเทลงปะ
เอา
เทลงโหลดเนาะหำ
คือยังเย็นอยู่คือยังอุ่นคือยังอุ่นอันอุ่นล่ะ
ยังสิบ่แบะยังสิได้บ่
เอาคือยังอุ่นล่ะคือเย็นเย็นอยู่บัดนี้
ว่าไม่กินข้าวปลา
โอ้ยลุบแล้วบัดนี้วันนี้
โว้ยมันแป๊บเดียวเองไง
เอา
หมกปลา
บ่มันคือเย็นเย็นเย็นอยู่วะ อุ่นมึงยาเนี่ย
อันนี้โซ่ละกันเนาะ
มา พี่น้อง เอาหมกกบมาทอนใส่กันอะไรนะ
หมกกบ หมกกบค่ะพี่น้องค่ะ
แสบอยู่เด้สิมึงอย่าง
อืม เห็นอยู่บ่จ้ะเห็นอยู่ดอก
มา เห็นจ้ามันสิว่า อยู่หน้ากล้องมันก็เห็นจ้า
อืม ฉีกออกนี่แหละเห็นปันได เชี่ยวปันไดนะจ๊ะพี่น้องเนาะ แซ่บๆน้ำกันจ้า
ผมว่าผมอุ่นแล้วแต่มันยังเย็นอยู่
โอ้ยหมกปลาซิวบ่ได้กินโดนละเด้อสิบอกให้
อืมหมกกบ อืม
ปลาซิวอ้าวคืออะไร ปลาซิวจ้ะ อืม
อืม
แซ่บ
พริกนะครับ
อืม
พริก
แซ่บ
ใช่ปะ
กินแบบนี้แม่ตีตาย ถ้าสมัยก่อนกินไงคะ จำ
จำเป๊ะ
ห้าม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  คุยแบบนี้
ๆอืมจับ
อืม อืม แซ่บ
หมกกบแซ่บอยู่
นะจิ้มหมกกบ
ครับ
หมกกบ อืม
ใช่ปะ
ยำกระดูกน้ำ
อืม ครับ
อืม คำว่าหมก หมกหยังก็แซ่บค่ะ เบียร์มากิน เนาะ
เสียแบบหอมพริกตัว
อืม ให้อีกจักคำ หมกกบ
อืมครับ
หมกปลาซิว ของแท้เลยนี่ มีหอดกุ้งเนี่ย
แซ่บอยู่พี่น้อง
อืม
อืม
หมดเลย ผัก
กลางของผม
หวานหวานเลยจ้ะ อืม ปลูกเอง
หมกใหญ่ๆพี่น้อง หมกละสามบาท
ข้าวบ่
อืม
แต่มันมีหมกไก่เนาะ อืม อยากกินหมกไก่ ใส่หัวปี
หมกไก่
อืม
สั่งเข้าไป
ยากอย่าง นี่ค่ะ อืม
อ๋อ เป็นใบตอง
อืม แม่ละ
อืม
เอาไปกินนะบักแดง แบบกรอบมันละ <laughs> ไม่ยา
ก็ซื้อมาสอง
อืม
มาสองถุง
กรอบ อืมกรอบดี
แต่ก็จะปลูกเองทำให้น้ำสวน
อืม
ใหม่ๆมันจะกรอบดอก
ฝากออกไปขายของเฮาเพราะว่าเดี๋ยวบักขนาดมันสิแก่ สิบ่ได้ขายเด้
แล้วพ่อแม่ไปอุบลเลย กลับมา กลับมาพระหลวงจาไปเรียนไปสอบอีก หลังจากพระหลวงจาไปสอบมันละยังถึงไปขาย
ไม่ได้ซีมละ
อืม
กบนี่เขาคือสิสับๆเนาะอ้วนเนาะ
อืม แม่นสับ
แล้วเอามาหมก
อร่อยเนาะ
หอม
หอม
หอมตะไคร้ อืม
แบบพี่น้อง
ต้นหอมเราปลูกเอง
อืม
ผักกาด อืมเบียร์จะบอกว่าวันนั้นเบียร์กินไอ้อะ อะไรวะ
คืออย่าง
แปะซะ กับแม่โคตรอร่อยเลยนี่ผักกาดอ่ะ
คืออย่าง
อืม
อืม
ที่นั่งกินในบ้าน
ประกาศมันอมหนามมันหวาน
แม่นะ มันจะเฮซุกิ
อืม ไม่ได้ก้อน หมกหัวหมกกบ
อืมอืม
หมกปลาซิวเนี่ย เจ้ากินง่ายๆยังลงไห้เลยกินรส เจ้ายังลงไห้หน้าก็ได้กินรสทุกคน
เนาะ
หมกกบหมกหัวหมกปลาซิวหมกกุ้ง
อืม
อ้อมหอย พระอิตูก็เยอะ สาพระเจ้าปลูกไว้สาสมัคร
อืม หมกกลบ
พอกระแย่งก็อยู่ให้หน้า มันจะอึดของกินดีกว่า
หลาย
ก็ปอกปักป้ายปักกันจ่องตำหงเหลี่ยมยางลงให้หน้าลกมาหลด
แม่
ละล่างกินหลด มันแสบพี่น้อง เขียเขาเจ้าแกงไปก่อนเหรอมันไม่ได้ขวดแกงอันเขียดใต้เนาะทำดีกว่า อย่าซ้ำสองนิ้วซ้ำหนึ่งสี่เนี่ย
อืม
เจ้าเห็นแซ่บเพื่ออย่าง กูมึงนี่บอกค่อยมีแล้วเขาจะออกไปอยู่ให้สวนอยู่หน้าปลูกเพื่อนปลูกสร้างกันเบิดล่ะ มันเป็นธรรมชาติ
อืมแบบ
เรื่องเขา ผมไม่อยู่ไทยมู ก็ได้ปลูกผักปลูกหญ้าเห็นบ่
อืม
มีพื้นที่มันเป็นธรรมชาติพี่น้องครับ อยากกินหยัง ก็เลยกินปลูกกินเอา
บุกนี่เอา สมัยก่อนนี่ต้องจำหน่อยดิ
อืม
จำ บ่กินหรอก ปลาซิวเป็นโตแล้ว
อืม
เนาะ
ครับ
จำเอา นะ
เข้าคือกันแต่ก่อน เจ้าว่านโอ้งาม เหลือเหล้า เกี่ยวแต่ละปีสมัยแต่ก่อน
คือหยัง
ข้าว ข้าว เหลือเหล้าเกี่ยวแต่ละก่อนเกี่ยวแล้วฟาดเกี่ยวแล้วฟาดตีเขาตีเขา คุมื้อนี้คือลบบ่
อืม
<laughs>
อือฮึ
ของมันแพง คุมื้อนี้ อิหยังก็ต้องใช้เงิน
แม่น อืม ลูกค้าสั่งของ
อืม
จัดโปรโมชั่นใส่กรอก แถมสมพัก
มีบริการให้เราครับ
จีดิ้งจีดิ้งอยู่
ทั่วประเทศ
ขอความ
<laughs> พี่น้องครับแซ่บพี่น้องกินไปคุยกันไป ตามธรรมชาติไอ้ตามธรรมชาติตามสันสองผัวเมียพี่น้อง นี่มันเรียกนั่งมอแม่งสิล่ะเพียงแต่ว่าบ่มีหน้ากล้องแต่กินข้าวจังซี่แต่บ่มีหน้ากล้องตัดกล้องออกไปแต่ว่าคนมือเนาะ
เอาละค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องด้วยค่ะ ที่เขามาติดตามรับชมรับฟังผู้ใดมาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้เบียร์กับหนุ่ยน้ำแน่เด้อค่ะ มื้อนี้ก็เอาอีหะอีหานมาค่ะ
<laughs>
อาหารอีสานค่ะพี่น้องค่ะหมกค่ะบ่ได้กินอ่าโดนแล้วล่ะเนาะป๊าป๊าเนาะ
ครับ
เมนูแบบว่าแต่น้อยๆพ่อแม่ก็ เฮ็ดให้กิน อูปลา
หายากเดี๋ยว เดี๋ยวนี้ฮะ
เนาะ อูปลาซิวจั่งซี้ค่ะหมกปลาซิวจั่งซี้ค่ะหมกหม้อ ถ้าเพิ่นบ่หมกใบตองเพิ่นก็หมกหม้อให้กินค่ะพี่น้อง
แม่น
ค่ะเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้เบียร์กับหนุ่ยขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ